สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหม วันนี้เราจะมา add มาแทรกคลิปปุ่มกดติดตามว่าเราจะต้องไปแทรกตรงไหน เราจะต้องไปเข้าตรงไหน เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ ก่อนจะเข้าไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้รอสด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันเลยไม่รอช้า ตัวนี้นะคะ คลิปได้ตัดต่อออกมาแล้วเป็นที่เสร็จเรียบร้อย ถ้าเราต้องการที่จะ add ปุ่มกดติดตามให้เขาดูไปสัก1นาที 2 นาทีก่อนนะกำลังดี ตัวนี้กดที่ Layout เห็น Layout ไหมคะทุกคน กดที่ Layout แล้วก็กดไปที่ภาพมีเดีย พอกดไปที่ภาพมีเดียปุ๊บรถมีปุ่มหนึ่ง ปุ่มกดติดตามนะ รถต้องการตัวใช้ตัวเนี้ย เอ้ย มันโอเคนะ แทรกเข้ามาแล้วนะคะทุกคนเห็นไหม พอแทรกเข้ามาปุ๊บ ขยายให้มันเล็กค่ะทุกคน ให้เห็นเท่านี้พออย่าไปบัง product เขามากมาย โอเคไหมคะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกค่ะ มันอยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วนะ เล่นสิ
ตัวนี้เป็นยอดนิยมนะ popular ที่สุดผลิตที่แคนาดานะคะเขาบอกว่า
ทุกคนจะเห็นไหมคะว่า
Made in Canada
ปุ่มกดติดตามขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราไปต่ออีกนะคะ ตรงช่วงแบบกลางๆคลิปหน่อยนะ ใส่เข้าไปอีกกด Layout กด Media ก่อนที่จะกดปุ่มติดตามกด Subscribe คุณต้องมีคลิปวิดีโอย่อของปุ่มกดติดตาม Subscribe ก่อนนะ แล้วรถก็จะใส่ตัวนี้ค่ะ สีเขียวเป็นไงล่ะ พอรถใส่ตัวนี้เดี๋ยวรถจิ้มเขาก่อนนะคะ ให้เขาลงมาตรงนี้ นิดนึงนะ มีอะไรที่แตกต่างนะคะ จากตัวนู้น พอมันได้ตำแหน่งของมันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน
อาจจะเห็นว่าหน้าไบรท์ไหมนะ
ขึ้นมาปั๊บก็ Subscribe แป้งๆเห็นไหมคะ
จะเห็นว่าหน้ารถไบรท์ไหมคะทุกคน แล้วแบบว่าชุ่มชื่นมาก
มาต่อไปค่ะ ต่อไปมาท้ายคลิปนะคะ อันนี้คือการแทรก Layout นะ แทรกวิดีโอ Layout พอท้ายคลิปนี้ถ้าเราจะใส่ ปกหรือว่า card หรือว่าวิดีโอท้ายคลิป 20 วินาทีให้เราเลือกที่ 20 วินาทีไว้นะคะเหลือ 20 วินาทีไว้มาใส่ตรงนี้ละกันนะแทรกใส่เข้าไปอีกค่ะ ถ้ามีความยาวของคลิปเยอะกดที่ Layout กดที่ปุ่มกดติดตาม แล้วก็แทรกเข้ามานะคะ มันใหญ่ย่อมันเข้าไปค่ะ ย่อมันเข้าไปใส่ตรงนี้ เลื่อนใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ตามใจคุณเลยนะ แล้วก็กดตกลง แล้วก็มาดูว่ามันเล่นยังไง
นะคะ แล้วโรสก็มีความรู้สึกว่ารสหอมตัวนี้มากนะคะ
มันโอเคไหม
Dior
โอเคไหมคะทุกคน
โรสเป็น member ของเมซี่เขาส่งมาให้โรส
พอมันได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็กดออกเลยค่ะ ในการกดออกนะ กดดาวน์โหลดคลิปวิดีโอ คุณภาพของคลิปนะ ของโรสจะอยู่ที่ FHD 1080p แล้วอยู่ที่ 30 เท่านั้นนะ การโหลดของเขาคุณภาพของเขาโรสจะให้อยู่แค่ตรงกลาง ไม่ต่ำมาก ไม่สูงมาก แล้วก็เซฟค่ะ บันทึกก็ถามว่าต้องการที่จะซื้อไหม ซื้อแอปรายเดือน ซื้อแอปรายปี ลดให้ถึง 52% เลยนะ ไม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้แอปฟรี ก็แค่นี้ค่ะ รอให้มันโหลดเสร็จนะ เดี๋ยวมันก็จะมีโฆษณาขึ้นตัวหนึ่ง ก็กดที่ชมโฆษณาจบก่อนนะ ก็กดที่กากบาทออก คุณก็จะได้คลิปวิดีโอนั้นแล้ว แล้วก็เอาไปโหลดใส่คลิปวิดีโอของคุณ โอเคไหมคะทุกคน ถ้าคลิปนี้มันมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตาม วันนี้โรสก็มาทำ2คลิปติดต่อกันให้ชมแล้วนะคะ บ๊ายบาย